สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซ์ไอนะคะ แล้ววันนี้ไอซ์ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มาอยู่กับน้องเจนเมคอัพนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเป็นโอกาสดีมากๆที่เราสองคนจะได้มาเล่น Disney Challenge
เย้
จริงอ่ะเราเล่นมานะคะที่channel ของน้องเจว่าวันนี้เราจะมาเล่นภาคต่อเข้มข้นสนุกเร้าใจมากขึ้นกว่าเดิม
เกมนี้เราจะเล่นอะไรกันนะคะพี่ไอ
เกมนี้นะคะเป็นเกมทายภาพค่ะ เราจะเอาตัวการ์ตูนตัวนึงนะคะมาเป็นภาพใหญ่ๆใช่ไหมแต่เราจะซูมเข้าไปให้แบบเป็นจุดเล็กๆเป็นพิกเซลหนึ่งของรูปภาพนะคะ
พิกเซลเป็นแบบ
มาให้ดูกันว่าเราเนี่ยเห็นเพียงส่วนเล็กๆของตัวการ์ตูนเนี่ยเราจะทายกันได้หรือเปล่า
ชื่อเหรอโอ้โหชื่อเราก็จำชื่อตัวละครไม่เคยได้เลยอะ
ชื่ออย่างเดียว ชื่อตัวละครอย่างเดียว
ชื่อเพื่อนยังยากเลยอะ
ชื่อเพื่อนอย่างยากพี่ชื่ออะไร
ทั้งคณะเจนก็แบบเฮ้ยแก
เฮ้ยแกนายนายเธอเธอลอนลอนเรามาดูกันว่าไอซ์หรือเจนจะเป็นผู้ชนะกันใน
เออเออเออ ใช
Disney Challenge ครั้งนี้
่
ถ้าเกิดทายผิดก็หักคะแนน ถ้าเกิดทายถูกก็ได้คะแนนทายผิดเรื่อยๆก็ลบเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ
ได้คะแนน ลบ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 อ่ะตื่นเต้นแล้วมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
หนึ่งสองสามเริ่ม
ไอ้ตัวต้องพูดตัวละครได้ปะ
ต้องพูดด้วย ใคร
โอเค
ใช่ค่ะ
ได้อ่ะ เย้ อันนา อันนาน้องเอลซ่าจาก Frozen ค่ะ
เย้
โอ๊ยไอ้ชนะได้เลยอ่ะเพราะเจนตอบช้าเป็นคนสมองช้าเว้ยเรื่องของเรื่อง
หนึ่งสองสามโอ๊ยเหมือนพร้อมกันเลยอ่ะพร้อมกันเลยอ่ะทำไงดีอ่ะ
ตอบพร้อมกันหรือไงอ่ะ
ไม่เอาเป่ายิงฉุบดีกว่า
เป่ายิงฉุบด้วย ชนะแล้วได้ตอบเลยเหรอ
ชนะแล้วตอบเลย
หนึ่งสอง
เย้แบมบี้
ถูกต้อง
เดี๋ยวนะพี่ไอเจนลืมถุงมือไม่ได้เพราะเพราะ
เจนเริ่มถูก
ใส่แล้วก็แบบรู้สึกว่าเป็นแบบเจ้าหญิง
เจ้าหญิงขึ้นมานะคะ
ตอนนี้พร้อม
มา
inner มาเต็มนะคะ
เพลงขึ้นมาทันทีเลยนะคะ
หนึ่ง สองสามดูหน้า
ไม่รู้ชื่อ
ตัวอะไรวะ
สองคนนะคะ
ไม่รู้ชื่อ
ดูหน้าสองคนนะคะ
คือไม่รู้ชื่อขอใช้ตัวช่วยได้ไหมคะ ขอ search อินเทอร์เน็ตได้ไหมคะ
อ่ะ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 
เดานะ
เจนเดาก่อน
Snow Love Snowman จากเอลซ่า Frozen
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าว
มันเป็นตัวนั้นน่ะตัวที่เป็นมิชลินน่ะ ตัวที่มันเหมือนมิชลินน่ะ แต่พี่ไม่รู้ชื่อเรื่องแล้วก็ไม่รู้ชื่อตัวมันด้วยอะ
รอเจนเดาอีกรอบเจนจะลบคะแนนอยู่ไหมเนี่ย
ตอนนี้เจนศูนย์
ลบ พี่ไม่รู้ชื่อมันเลยอะมันเป็นตัวมิชลินน่ะ
โอเค พี่จะไม่ให้ชื่อเรื่องว่าอยู่ใน Big Hero แต่มัน
ใครผ่าน
ค่ะ
แพ้ทั้งคู่ตกลงมันชื่ออะไรคะ
เฉลย
ตกลงมันตกลงมันชื่อเบแม็ก
โหนี่ขนาดเล่นซุมๆมีตัวนี้ในคอลเลกชันด้วยแต่ก็ตอบไม่ได้
แต่รู้ว่าน่าจะแบบ กำลังสับสนว่าแบบวออีหรือเปล่า
ไม่ใช่ พี่รู้ว่ามันคือตัวนั้นแหละแต่พี่ไม่รู้ชื่อมัน
พร้อมนะพร้อมนะหนึ่งสองสามใหญ่ค่ะ
ซ้อมค่ะ บูจากเรื่อง Monsters Inc ค่ะเย้
เย้
เราเห็นแค่ที่คาดผมเราก็รู้แล้วว่าเป็นตัวอะไรนี่มัน่ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช บ้าบอมากจริงๆเห็นแค่ติ่งหูแค่จะรู้แล้ว
หนึ่งสองสาม
อะไรวะ
เจนค่ะ
ดูนะ
ตอนแรกเป่าไม่รู้นะเป่าไม่บอก
ตอนนี้เปล่าไม่รู้อันนี้ของพ่อจัง
Buzz Lightyear
ถูกต้องค่ะ
Toy Story
เย้
ตอนนี้ผ่านไปห้าข้อนะคะ พี่ไอได้สองเจนได้หนึ่ง
ทำไมมันสูสีขนาดนี้
ตื่นเต้นตื่นเต้น
หนึ่งสองสาม เอ้า พี่ ไอ
Cashmere Cat อ่ะ ชื่อ Cashmere Cat ป่ะ Cashmere Cat จาก Alice in Wonderland อ่ะ
ชื่ออะไรนะ
เนี่ยมันชื่อ Cashmere ป่ะ
ไม่รู้ชื่ออะไรอีกอะ Magic Cat
คือเอา ชื่อพี่ไม้
มันชื่อ Cashmere หรอ
เมียนแคท
เออชื่ออะไรวะเดี๋ยวนะมันชื่ออะไรอ่ะ
เกิดไม่ทันเรื่องนี้
มันไม่ใช่ชื่อ Cashmere Cashmere Cat หรออักษรย่ออักษรย่อ
อ่ะอาจจะใบ้ให้เพราะว่าตอบชื่อถูกว่ามันอยู่ในเรื่องอะไรนะ ตัวแรกขึ้นต้นด้วยตัว C
แคท
มันก็ไม่ใช่แคชเมียร์หรอ
อ่ะสองตัว C H
ชาลีไม่ใช่ ทำไมไม่
แมวชื่อชาลี
<laughs>
อืมเออไม่รู้ชื่ออะไรอ่ะแต่ขอครึ่งคะแนนได้ไหม
ช็อกโกแลต
ได้ก็ได้เพราะว่าถูกเชเชียนะคะ
ได้
อะไรนะเชียร์เชียร์นะเชียร์
เชียเชีย
แคทเชเชเช
เชียร์ไม่ใช่แคชเมียร์
เชเชียแคท
เชียร์เชียร์ไม่ใช่
เชเชีย
เชียเชียแคท
แคชเมียร์เชียร์
เชียใช่
แคท
เชียร์
เชเชียแคท
เชียร์เชียร์หรือแคชเมียร์
ไม่ใช่แคชเมียร์
ไม่ใช่แคชเมียร์
ก็คล้ายๆอ่ะ
แน่นอน
โอเค
หนึ่งสองสาม
ลองให้ได้
น้องเจนค่ะ
ไม่แน่ใจอ่ะ
แบมโบจัมโบ้
เย
น้องดัมโบนะคะ
้ ไม่กล้าตอบผิดเพราะว่าเดี๋ยวโดนหักคะแนน
เพิ่งรู้ว่าเราแบบไหวพริบดีกันขนาดนี้
ชอบท่าจับผมของเจ้าหญิงเบลค่ะคือแบบก็แบบก็เพิ่งรู้ว่าเราแบบไหวพริบเร็วขนาดนี้
ต้องแบบเชิญนิดนึงเวลาองค์เบลล่าลงอ่ะองค์เบลล่าลง
ป่ะ เบลล่าลงองค์สโนไวท์กรุณาลงด้วยค่ะองค์สโนไวท์
เรียงเราเรียก
หนึ่งสอง สาม
น่าจะเป็นเรื่องอัพ
เฮ้ยคิดเหมือนกันเลยอ่ะใช่ปะ
เป็นคุณตาคุณตาชื่ออะไรคุณตามีชื่อป่ะ
เออ คุณตาไม่ใช่
คุณตา
ตอบค่ะตอบค่ะน้องเจนตอบว่า
เป็นเรื่องอัพอ่ะรู้ว่าน่าจะเรื่องอัพคุณตา
อ่าคิดว่าเป็นคุณตาในอัพนะคะ
เฮ้ยหรือไม่ใช่คุณตาเนี่ย
ไม่ใช่หรอไม่ใช่คุณตาในอัพด้วยซ้ำไปหรอ
ผิดค่ะไม่ใช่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 แม้แต่เรื่องแบบเรื่องก็ผิด
โอ้
เฮ้ยแล้วมีใครใส่ไทอีกวะ
เฮ้ย มู่หลาน
มันเป็นเน็กไทแล้วก็มีแบมบู
เฮ้ยมันใช่ดิสนีย์หรือเปล่าเรื่องที่พี่กำลังคิดอยู่อะ ลอง
อ่ะลองค่ะ
กังฟูแพนด้าตอบเบาๆกังฟูแพนด้าใช่ปะคะ
เอ๊ะ
กังฟูแพนด้ามันอยู่ในดิสนีย์ป่ะดิสนีย์ป่ะ
ไม่ใช่ผิดผิด
ไม่ใช่ใช่ไหมคนละค่ายไหนไหนขอดูขอดูอีก
ผิด ยอมแพ้เอาขอดูอีกรอบขอดูอีกรอบเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่รู้จักสักคนใช่ไหม
อีกรอบ แต่มูหลานอาจจะง่ายเกินไป
มู่หลานมีเน็กไทด้วยเหรอ
อาจจะไม่ใช่เด็กไทย
ไม่รู้อ่ะ
ทำไมมันยากขนาดนี้เนี่ย
พี่ไอค่ะ
แต่ใจไม่รู้ชื่อ
ไม่รู้ชื่อเหมือนกัน
เออไม่รู้ชื่อ
เอาแค่ชื่อเรื่องมาให้ถูก
เรื่องซูโทเปีย
ถูกต้อ
ชื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวนะชื่อ
ง
หมาจิ้งจอก
ชื่อหมาจิ้งจอก
เฮ้ยเราเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าหมาจิ้งจอกมันใส่เสื้อแบมบู
ไม่ใช่มันรู้ว่าจิ้งจอกใส่เสื้อบูหมาจิ้งจอกชื่ออะไรอ่ะ
มันชื่อนิก
นิก
นิก
โอ้
นิกไฮ
ย
นิกเราได้ไง ศูนย์จุดห้า คะแนนอีกแล้วเหรอ
เออเอาไปครึ่งหนึ่ง
ครึ่งคะแนน
ให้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 
ให้เป็นสองนะพี่ไอ พร้อมนะหนึ่งสองสาม
อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีฟ้าฟ้า สีฟ้าฟ้า น้องเจนค่ะตอบมา
แต่ไม่รู้ชื่ออีกอะแล้วก็ไม่รู้ชื่อเรื่องอีกอะ <laughs> มันต้องเป็นเรื่องนั้นแน่เลยอะเรื่องที่แบบ ว่าเรื่องที่มีอารมณ์เยอะๆอ่ะ ไม่
เดี๋ยว นี่ขยายความแล้วเหรอ
ไม่ก็เรื่องนั้นไง
เรื่องที่มีอารมณ์เยอะๆยังไงสุขเศร้าเหงาอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
อารมณ์ไงที่มันมีที่มันมี sad มีดราม่ามีอะไรอยู่ตัว
อ๋ออ๋อ รู้รู้
น้องน้องเจนคะน้องเจนน้องเจนจะตอบไหมคะ
โอ๊ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไง
รู้ชื่อเลยรู้ชื่อ
พี่เดี๋ยวก่อน
รู้ชื่อ
ให้ให้น้องเจน
รู้ชื่อรู้เรื่องด้วย
ให้เจนคิดก่อนให้เจนคิดก่อน
ให้น้องเจนคิดสิบวินาที
emotion sad drama เรื่องอะไรวะ emotion
หนึ่ง
drama feeling feeling
สอง
drama
สาม
feeling ความรู้สึก
สี่
ยาย
ห้า
sad ตัวชื่อ sad ตัว sad ตัว sad จะตอบตัวละครตัว sad ตัว sad
โอเคน้องเจนตอบค่ะ
ตัว sad
ถูกต้องนะคะ
จากเรื่อง Inside Out มันชื่อมันไม่ได้ชื่อ Sad ด้วยมันชื่อ
เออ Inside Out
แคทเน่คือถ้าน้องเจนไม่พูดออกมาพี่
Sadness
นี่ก็คิดไม่ออก
ไอซ์ก็คิดไม่ออก
ใครจะไปรู้
เจนเห็นตะเจนเห็นตะเข็บอันนั้นแล้วเจนแบบตะเข็บอันนั้นมันใช่อ่ะ
ใคร ใครจะไปจำได้ว่า Sadness ใส่สเวตเตอร์ไหมพรมอ่ะ
คะแนนเท่ากันเลยอะ
อ้าวข้อสุดท้ายเหรอท้าย
นี่ชนะจะชนะครั้งนี้อีกรอบพี่ไอซ์แบบ bye ต้องลาออกจากวงการ
พี่ต้องแบบ ลาออกจากวงการดิสนีย์เลยอ่ะจริงๆพี่ไม่ยอมจากวงการเจนช่วยช่วยพี่ไม่พี่ไม่ยอมออกจากวงการ
พร้อมไหม หนึ่งสองสาม
เซบาสเตียนจากเรื่อง Little Mermaid เย้
ข้างบนมีฝุ่นและมีแต่ทราย วงเราสิร้ายทั้งปลาและกุ้งปูแน่ดูเจ้าหอยกาบได้ยินยังคอยงับ
ท้องทะเล
เดี๋ยว
สรุปนะคะก็คือว่าไอซ์ชนะน้องเจนไปด้วยคะแนน สามต่อ สอง คะแนนนะคะ ช่างเป็นศึกที่ดุเดือดคู่คี่สูสีมากๆ
โอ้ ย
โอเค ก็วันนี้ก็สนุกมากเลยค่ะ ต้องขอบคุณน้องเจนเมกาด้วยนะคะ ที่วันนี้เนี่ยมาเล่นกับพวกเราและ
เป็นเบลล่า
วันนี้ไอซ์จะมาทำตัวเป็นซันตี้แสนดีพาดี้นะคะ วันนี้จะมีของขวัญมอบให้ทุกคนเช่นเดียวกัน สามารถลงไปกดดูที่ลิงก์ด้านล่างใน description box ได้นะคะทุกคนต้องแชร์คลิปนี้นะคะ ไปที่ Facebook ด้วย ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะคะ ง่ายๆแค่นั้นเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กด follow Instagram ของ icepadie และของ
กดให้หมด กด
เจน Makeup ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเจ้าหญิงเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเพราะเราจะต้องไปตามหาเจ้าชาย
ถ้าเกิดใครยังสุขไม่พอ ก็มาดูคลิปนี้ได้เพราะว่ายังไม่ได้ดูใช่ไหม
ใช่ไปดูคลิปของน้องเจนได้สนุกมากเหมือนกันไม่แพ้กันนะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครมีเกมอะไรที่อยากให้เราสองคนเล่น
เสียงแหบเลย
หรือว่ามีเกมที่แบบมันน่าตื่นเต้นเกี่ยวกับดิสนีย์ก็สามารถคอมเมนต์บอกเขาได้นะรับรองว่าเราสองคนเนี่ยจะทำตัวให้สมศักดิ์ศรีของการเป็นติ่งดิสนีย์แน่นอนนะคะส่วนวันนี้ไอซ์กับเจนไปก่อนแล้วแล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะคะบ๊ายบาย
เล่นได้อีก บ๊ายบาย